สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เช่นเคยนะครับพบกับรายการคนกวนข่าวข่าวกวนคนทั้งแสบทั้งฮามันเจ็บเจ็บคันคันทุกเรื่องราวทั้งคนทั้งข่าวมาติดตามกันที่ผู้จัดกวนโดยทีมงานผู้จัดกวนเจาะลึกทุกความไร้สาระนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับสัปดาห์นี้นี้นะครับไปพบกับสกู๊ปข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ปูคุยไทยมีประชาธิปไตยสูงมีเลือกตั้งทุกวันยิ่งลักษณ์จัดเต็มหวังเอาใจพวกรักประชาธิปไตยเข้าเส้นเลือดสั่งทีมกฎหมายหาช่องทางจัดเลือกตั้งเป็นประจำทุกวันทุกวันลั่นหากเงินในคลังหมดธนาคารไทยไม่ให้กู้ก็ต้องหาแหล่งเงินกู้จากต่างประเทศแทนทำหน้าตาแป้นแร้นจนไดจิโร่นักข่าวแดนประดิบแทบอ้วกนายกรัฐมนตรีจีปากจีคอให้สัมภาษณ์กับไดจิโร่ผู้สื่อข่าวชาวญี่ปุ่นหน้าตาดีที่กำลังฮอตฮิตติดใจสาวไทยมากมายในขณะนี้ว่าคงไม่มีประเทศไหนในโลกอีกแล้วที่ระบอบประชาธิปไตยเบ่งบานเท่ากับประเทศไทยนอกจากนี้ยังมีนักวิชาการนักวิชาเกินเสื้อขาวแถบแดงอีกมากมายให้การสนับสนุนดังนั้นเพื่อมิให้คนเสื้อแดงส่วนใหญ่หลงลืมคำว่าประชาธิปไตยตนจึงหารือกับนักโทษชายทักษิณในประเด็นที่ว่าถ้าเป็นไปได้รัฐบาลรักษาการชุดนี้จะจัดเลือกตั้งให้เป็นประจำทุกวันทุกวันได้หรือไม่โดยล่าสุดฝ่ายกฎหมายนำโดยทนายติ้งเหล่กุมเป้าเข้ามาพยักหน้างึกงึกพร้อมเปล่งเสียงดังฟังชัดว่าสามารถทำได้อย่างแน่นอนครับนายเพื่อความผาสุกชนิดสุดลิ่มทิ่มทวารใจของคนไทยผู้รักประชาธิปไตยดิฉันในฐานะรักษาการผู้นำประเทศจะพยายามจัดให้มีการเลือกตั้งเป็นประจำประจำประจำทุกวัน ตะลึงตึงตึงบทสวดอิติปิโสลุงกำนันศักดิ์สิทธิ์จริงทำแดงโกตีเจ็บหกรายทึ่งกันทั่วเมืองบทสวดอิติปิโสลุงกำนันแนะให้สวดหากถูกผู้หวังร้ายลอบกัดแสดงความศักดิ์สิทธิ์ชั่วไม่ทันข้ามคืนกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งประชาชนทั่วไปต่างปากอ้าตาค้างราวกับไม่เชื่อว่าคำแนะนำของลุงกำนันหรือนายสุเทพเลขาธิการกปปสที่บอกบนเวทีหลายต่อหลายครั้งหลายคราวหากมวลมหาประชาชนไม่ว่าจะอยู่ที่เวทีไหนๆถูกหมาลอบกัดทำร้ายจงอย่าได้แสดงออกด้วยความรุนแรงตอบโต้เพราะถือเป็นเรื่องไม่สมควรกระทำเป็นอย่างยิ่งล่าสุดสิ่งที่ลุงกำนันพูดก็แสดงปาฏิหาริย์ให้มวลมหาประชาชนได้เห็น เองกันกับตาย่างจะจะเมื่อปรากฏว่าบรรดาลูกสมุนโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่หลักสี่ล่าสุดเหล่าแก๊งโกตีโดนคาถาอิติปิโสของลุงกำนันที่ผู้ชุมนุมร่วมกันสวดเล่นงานจนหยอดน้ำข้าวต้มกันระนาวถึงหกรายนับจากนี้ต่อไปมวลมหาประชาชนไม่ต้องไปพึ่งพาตำรวจหน้าไหนอีกต่อไปมาช่วยกันปกป้องชีวิตเพียงร่วมกันสวดมนต์ด้วยบทอิติปิโสภควาระหังสัมมาพวกหนักแผ่นดินหรือควายแดงโง่ๆก็วิ่งโร่หางจุกตูดเนื่องจากโดนตอบโต้เงียบๆจากพลังปาฏิหาริย์ของอิติปิโสนั่นเอง คืนหมาหอนสองกุมภา หนึ่งกุมภาคืนก่อนการเลือกตั้งวงการการเมืองไทยเรียกมันว่า คืนหมาหอน บรรยากาศมันยังเงียบสงัดแม้จะย่างเข้าวันใหม่ แต่บรรดาหมาประจำชุมชนยังนอนหลับกันสนิท ไม่มีตัวใด มีทีท่าว่าจะลุกขึ้นมาหอน เหมือนที่มันเคยมีประเพณีปฏิบัติอย่างแต่ก่อน จนกระทั่ง ตัวไหนมันหอน ก็เราตกลงกันแล้วไงว่าเราจะไม่สนับสนุนการเลือกตั้งครั้งนี้แล้วมีมติว่าจะไม่ออกมาหอนเพื่อเป็นเอกภาพกับลุงกำนันไง ใช่แล้วใช่แล้ว แล้วไอ้ตัวนั้นมันทำไมถึงออกมาหอน อ๋อข้ารู้แล้ว อะไรล่ะ ไอ้ตัวนั้นมันบูชาการหอนมากมันเชื่อฝังใจเป็นหมาต้องหอนเป็นหมามันก็ต้องหอน ปล่อยมันไปเถอะ ไปขวางมันเดี๋ยวมันจะหาว่าเราเป็นเผด็จการ ไปนอนก่อนเถอะ
สำหรับวันนี้นะครับทางรายการนะครับพร้อมด้วยทีมงานนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คนกวนข่าว ข่าวกวนคนมีทั้งเรื่องคนและมีทั้งเรื่องข่าวแสบหามันเจ็บเจ็บคันคันทุกเรื่องราวทั้งคนทั้งข่าวติดตามที่ผู้จัดกวนคนกวนข่าว ข่าวกวนคน